บทสรุปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ออกมา อาจจะบอกได้ว่าน่าผิดหวัง แต่ก็ไม่ผิดจากที่คาดนะครับ แม้ในตอนแรกเริ่มต้น เมื่อมีการจับสลากออกมาพบว่า ได้อยู่ในกลุ่มที่มีบาเยิร์นมิวนิก เอฟ ซี โคเปนเฮเกน และกาลาตาซายอยู่ด้วย หลายฝ่ายอาจจะมองว่าถ้าปีศาจแดงมีโอกาสอันดี ที่จะได้ไปต่อในรอบน็อกเอาท์เพราะอย่างแย่สุดก็น่าจะสามารถจบรอบแบ่งกลุ่มที่อันดับสองของกลุ่มนี้ได้ เมื่อวัดจากชื่อชั้นศักดินาฟุตบอลที่ทัดเทียมกับเสือใต้และเหนือกว่าทั้งทีมดังจากเดนมาร์กและตุรกีทว่าฟุตบอลมันเป็นเกมที่วัดกันในสนามแข่งขันไม่ใช่บนหน้ากระดาษหรือชื่อเสียงก่อนเก่าความมั่นใจของแฟนบอลปีศาจแดงเองรวมถึงการคาดคะเนของเหล่ากูรูที่เคยมีความเชื่อมั่นว่าอย่างแย่ปีศาจแดงจะจบอันดับสองได้ก็ค่อยๆลดน้อยหายลงไปตามเกมการแข่งขันที่ผ่านพ้นกระทั่งฉากจบสุดท้ายคือการพ่ายคาเหย้าเน่าคาเรือนให้กับบาเยิร์นมิวนิกในเกมเมื่อวันอังคารส่งให้ทุกอย่างจบลงแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ในแง่ที่หมายถึงว่าไม่ต้องไปลุ้นกันต่อให้เหนื่อยในรายการยูโรปาลีกเพราะจบมันซะอันดับสี่ของกลุ่มไปเลยพร้อมสถิติไม่น่าภิรมย์คือการเป็นทีมของอังกฤษทีมแรกที่เสียประตูในรอบแบ่งกลุ่มมากที่สุดถึงสิบห้าลูกพร้อมกับทำสถิติตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งที่สี่นับจากหมดยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นต้นมานอกจากนั้นคือการจมบ๊วยของกลุ่มเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก อย่างที่บอกว่าการตกรอบครั้งนี้ด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่มมันน่าเสียดายแต่ไม่ได้น่าเสียใจหรือน่าประหลาดใจอะไรเพราะด้วยสภาพความเป็นไปที่เกิดขึ้นมาตลอดสี่เดือนนับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากจะว่าไปก็ไม่ได้มีคุณภาพที่สูงดีพอจะเข้ามาเล่นในรายการนี้แต่แรกโดยซ้ำซึ่งนี่ไม่ใช่การพูดเอามันเข้าว่าหรือพูดให้มันแดงเข้าไว้อะไรนะครับชุดคำพูดเช่นนี้พอสโคพูดไว้ตั้งแต่วันแรกที่ทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลงเล่นรอบแบ่งกลุ่มแล้วแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกที่เยอรมันแล้วว่าทีมทีมนี้ของเอริกเทนฮากคุณภาพแทบไม่ต่างอะไรกับทีมที่สามารถเล่นได้แค่ฟุตบอลถ้วยรายการในประเทศเท่านั้นไม่ได้ยอดเยี่ยมดีพอจะเข้ามาฟาดฟันกับเสือสิงห์กระทิงแรดในถ้วยใหญ่ยุโรปแบบนี้ได้ด้วยซ้ำซึ่งเมื่อมองหกเกมที่ผ่านพ้นไปแล้วคำพูดของพอลสโคในวันนั้นก็ไม่ได้เกินเลยแต่อย่างใดยูไนเต็ดชุดนี้ขาดคุณสมบัติหลายอย่างที่ทีมใหญ่ควรมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของผู้เล่นแต่ละตำแหน่งที่ชื่อเสียงเติบโตใหญ่กว่าฝีเท้าส่งผลถึงคุณภาพฟุตบอลที่นำเสนอออกมาบนสนามแข่งที่ไม่มีความมั่นคงแน่นอนปัญหาสมดุลในทีมที่แก้ไม่หายหรือบางทีก็น่าสงสัยว่าแก้ไม่หายหรือไม่ถูกแก้กันแน่ปัญหาคุณภาพการเล่นในพื้นที่สุดท้ายที่เกมแรกเป็นยังไงเกมสุดท้ายเมื่อวันอังคารก็ยังคงเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วคำพูดของโทมัสทูเคิลกุนซือเสือใต้ที่ให้สัมภาษณ์ไว้หลังจบเกมพาทีมบุกมาชนะถึงโรงละครแห่งความฝันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างนะครับโดยคำพูดของเขาเริ่มต้นจากการถูกถามว่าประหลาดใจไหมกับอันดับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่จมบ๊วยของกลุ่มตกรอบไปแบบนี้และเขาก็ได้กล่าวตอบว่าประหลาดใจไหมนั่นหรอที่ยูไนเต็ดจบอันดับสุดท้ายของกลุ่มแน่นอนเพราะนี่คือสโมสรใหญ่และสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อะไรที่คาดหวังไว้สิ่งที่ผู้คนคาดกันก็คือยูไนเต็ดจะเป็นคู่แข่งขันที่ท้าทายแย่งชิงอันดับหนึ่งของกลุ่มเพื่อเข้ารอบสิบหกทีมแต่จากประสบการณ์ของผมบอกได้เลยว่ากลุ่มนี้มันไม่ได้เป็นงานง่ายแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเสียหายเพราะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทั้งยังเป็นกลุ่มของผู้เล่นที่สำคัญต่อทีมอย่างมากผู้เล่นที่มีบุคลิกที่ดีและส่งผลกระทบต่อทีมของพวกเขาในบางเกมการแข่งขันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแค่เพียงพริบตาเดียวพวกเขาสบายใจตอนขึ้นนำที่อิสตันบูลแล้วจากนั้นก็ปล่อยทุกอย่างหลุดลอยไป เช่นเดียวกับที่โคเปนเฮเกนนี่คือสโมสรใหญ่และพวกเขาก็เป็นทีมที่อันตรายสำหรับการต่อสู้กับพวกเขาบางครั้งเราเห็นว่าพวกเขาบิวอัพเกมด้วยผู้เล่นสี่คนเพื่อโหลดอีกหกคนสูงขึ้นไปในสนามนี่คือคำอธิบายว่าทำไมผมถึงบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่อันตรายแล้วก็เช่นกันว่าทำไมบางครั้งคุณจะแก้หมากได้ด้วยการใช้เกมโต้กลับและมันเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งพวกเขาถึงเปราะบางริ้วรอยคำพูดของโทมัสทูเคิลสำคัญตรงช่วง paragraph สุดท้ายที่พูดเจาะจงถึงแนวทางการเล่นฟุตบอลของปีศาจแดงภายใต้เอริกเทนฮากซึ่งในสายตาโค้ชทีมตรงข้ามอย่างโทมัสทูเคิลนั้นมองว่ามันเหมือนดาบสองคมที่หากว่าผู้ใช้มีคุณภาพผู้เล่นไม่เบ่งบวมมากพอก็พร้อมจะย้อนมาเป็นอันตรายต่อตนเองได้และต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าเกมเมื่อคืนวันอังคารขนาดบาเยิร์นมิวนิกไม่ได้เร่ง tempo เกมอะไรเลยด้วยซ้ำแต่เป็นเพียงการเล่นไปตามจังหวะไม่ได้มีการใส่ความเข้มข้นเข้าไปแต่พวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะได้แล้วนึกภาพว่าถ้าพวกเขาใส่ความเข้มข้นลงไปมากกว่านี้ในอารมณ์แบบเป็นเกมสำคัญชี้ชะตาเข้ารอบมันจะขนาดไหนอีกทั้งคำพูดที่ทูเคิลพูดออกมาก็ยังหมายถึงการที่สองเกมล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายต่อบอร์นมัธและบาเยิร์นมิวนิกกุนซือของคู่แข่งทั้งสองทีมต่างก็มาพูดถึงแนวทางการเล่นของปีศาจแดงตรงนี้เอาไว้ว่าเป็นจุดที่พวกเขามองเห็นและใช้ย้อนศรกลับมาเล่นงานทีมของเอริกเทนฮากเองด้วยเอฟเฟกต์ตามมาหลังตกรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ทำให้สื่อประเทศสเปนชื่อเลเลโวทำข่าวที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลออกมาชิ้นหนึ่งนั่นคือการยกชื่อคูเลโลเปเตกีอดีตกุนซือทีมชาติสเปนขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่าปีศาจแดงตัดสินใจปลดกุนซือชาวดัตช์ออกจากตำแหน่งถึงขั้นที่เนื้อหาในสื่อที่รายงานออกมาระบุเลยว่าตัวของคูเลโลเปเตกีนั้นมีการหอบเอกสารข้อมูลในการ present แผนงานกับตัวแทนของฝั่งปีศาจแดงไว้บ้างแล้วในเบื้องต้นและชื่อของโลเปเตกีก็เป็น top option ในประเด็นตัวแทนเอริกเทนฮากจากประสบการณ์เคยทำงานกับวูฟแฮมตันและความรอบรู้ในด้านภาษาอังกฤษที่จะไม่มีปัญหาหากเข้ามารับงานนี้ขณะที่เรเลโวยังได้อธิบายภาพแคบลงในรายละเอียดเสริมด้วยว่าบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงน่าจะต้องพอใจในตัวของโลเปเตกีเพราะเขามีสายสัมพันธ์อันดีกับผู้เล่นในทีมชุดปัจจุบันของปีศาจแดงอาทิเช่นคาเซมิโล ลาเฟลวารานและเซคิโอเลกิลอนเช่นเดียวกับรู้จักกันดีกับทางดาบิดเดเคอาร์อดีตผู้รักษาประตูของทีมซึ่งในระยะหลังมักมีข่าวว่าสโมสรอาจต้องการรื้อแผนนำนายด่านชาวสเปนคนนี้กลับมากู้วิกฤตอีกครั้งซึ่งจุดนี้เรเลโวเลยฟันธงว่าคูเลโลเปเตกีจะมีภาษีเหนือกว่าทั้งซินเนดินซีดานแกมพอตเตอร์และโรเบโตเดแซบี้ที่ก็มีข่าวโยงใยกับเก้าอี้กุนซือผีแดงกับเขาด้วยเช่นกันสำหรับประเด็นเรื่องตำแหน่งงานของเอริกเทนฮากแม้หลายฝ่ายยังมองว่าปลอดภัยเพราะเชื่อว่าเบื้องบนของสโมสรกำลังมีการเปลี่ยนแปลงทีมบริหารจึงไม่น่าจะมีการผัดผ้ากุนซือในช่วงระยะเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้ก็จริงแต่ตามรายงานของดักเกอร์ระบุว่าการที่พวกเขาตกรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ทำให้ทีมต้องขาดรายได้แน่ๆมาถึง ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งจุดนี้มันก็ย่อมสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นกับตำแหน่งงานของเอริกเทนฮากอย่างช่วยไม่ได้เนื่องจากตลาดนักเตะหน้าร้อนสองรอบใหญ่ที่ผ่านมาซึ่งตัวเขาเป็นคนกำเงินลงไปใช้จ่ายเองนั้นก็ถือว่าใช้ไปในจำนวนที่ค่อนข้างมหาศาลมากๆและการจะ balance รายจ่ายตรงนั้นให้สอดคล้องกับการทำงานมันก็ปฏิเสธได้ยากว่าตามความจริงที่ต้องเป็นเอริกเทนฮากควรจะต้องพาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลยุโรปได้เป็นอย่างน้อยเพื่อการันตีเงินส่วนแบ่งจากตัวรายการและรายได้วัน matchday กับรายได้ผลแพ้ชนะที่จะเกิดขึ้นโดยในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นชนะก็จะได้เงินส่วนแบ่งจากรายการเป็นเกมๆนะครับเสมอก็ได้ในสัดส่วนที่ลดลงมาแต่ถ้าแพ้ก็จะไม่ได้อะไร ซึ่งจากรอบแบ่งกลุ่ม หก เกมที่ปีศาจแดงเล่นแพ้ไปซะสี่เกม นั่นหมายความว่าพวกเขาขาดรายได้ที่ควรต้องได้จากผลงานการเล่นที่ผู้จัดจะแบ่งมาให้ไปถึง สี่ นัด และได้ส่วนแบ่งจากการชนะและเสมอมาอย่างละหนึ่งนัดเท่านั้น ของแบบนี้มันมีความสำคัญนะครับ แม้ตัวเงินจะไม่ได้มากมายเมื่อเทียบกับรายจ่ายซื้อตัวผู้เล่น หรือจ่ายค่าจ้างนักเตะในแต่ละสัปดาห์ทว่ามันก็เป็นเม็ดเงินที่สามารถดึงเข้ามาช่วยจุนเจือ บัญชีสโมสรได้อีกทางหนึ่งอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของกฎการเงินที่มีกัน ด้านยับสตัมป์อดีตปราการหลังระดับตำนานของปีศาจแดงออกมาแสดงความเห็น โดยจี้ไปที่การเซ็นสัญญาผู้เล่นของเอริกเทนฮากโดยเฉพาะรายที่แพงที่สุดอย่างอันโตนี่ซึ่งสตาฟเชื่อว่าไม่มีคุณภาพดีพอที่จะไต่ระดับไปถึงมาตรฐานที่ถูกต้องกับการเล่นให้ปีศาจแดง สิ่งที่ผมเห็นจากอันโตนี่เขาไม่ดีพอสำหรับยูไนเต็ดคือผมจะสื่อว่าเขาไม่ดีพอกับระดับที่เรามองหาจากความเป็นยูไนเต็ดคุณมองหาผู้เล่นที่เข้ามาแล้วเจอช่วงเวลายากลำบากเจอช่วงเวลาปรับตัวและเราก็ยังพออ่านออกว่าเขาจะไปได้ถึงจุดไหนแต่กับอันโตนี่ตอนนี้คุณไม่เห็นเลยว่าเขาจะก้าวออกจากความยากลำบากนี้ไปถึงแค่ไหนได้ยิ่งกับพรีเมียร์ลีกที่มีปีกริมเส้นระดับท็อปไปเปรียบเทียบด้วยโอเคว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีตอนเล่นที่เนเธอร์แลนด์แต่เขาก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดจากลีกเนเธอร์แลนด์นะเขาทำได้ดีที่อาแจกแต่ข้อเท็จจริงคือคุณกำลังเล่นในลีกที่มีผู้เล่นดีๆจริงจังแค่ไม่กี่คนส่วนที่เหลือผมพูดด้วยความเคารพคือระดับกลางๆทั้งนั้นอย่างอาแจกพวกเขาเล่นครองเกมได้ตลอดเพราะแบบนั้นอันโตนี่เลยดูเหมือนเก่งจากเทคนิคที่เอามาโชว์จ่ายบอลเข้าแล้วก็ทำชิ่งธรรมดา หนึ่งสอง แต่ในระดับที่สูงขึ้นแบบนี้มันทำไม่ได้สิ่งนี้สะท้อนถึงคุณภาพและการทำงานร่วมกันของฝ่ายสรรหาบุคลากรและฝ่ายบริหารด้วยนะพวกเขาจำเป็นต้องตัดสินใจทางเลือกที่ถูกต้องเพื่อนำผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างในพรีเมียร์ลีกได้อย่างแท้จริงพูดตรงๆผมประหลาดใจมากด้วยที่อันโตนี่มีค่าตัวขนาดนั้นนอกจากนี้ยับสตัมยังชี้ประเด็นด้วยว่าอีกหนึ่งจุดที่เป็นปัญหาคือการที่เอริกเทนฮากให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญานักเตะที่เขารู้จักมากเกินไปและพูดถึงลิซานโดมาร์ติเนสที่ตอนนี้เจ็บอยู่ขึ้นมาว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีเขามีความคิดที่ยอดเยี่ยมเช่นกันเขาเล่นบอลได้ดีมากแต่เขาก็ต้องก้าวขึ้นมาเช่นกันเขามีฤดูกาลที่สมเหตุสมผลในฤดูกาลแรกเขาทำได้ดีแต่เขาก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่มีความเร็วที่สุดจึงต้องมีความระมัดระวังในพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เขาจะถูกท้าทายแต่อย่างน้อยเขามีสภาพจิตใจที่ดีเยี่ยมถ้าคุณต้องการเล่นในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งและคุณต้องการที่จะเล่นฟุตบอลโดยเน้นการครองบอลคุณจำเป็นต้องมีนักเตะที่สามารถทำเช่นนั้นได้สำหรับผู้จัดการทีมหากคุณต้องการเล่นด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งคุณจะพิจารณาผู้เล่นที่คุณเคยร่วมงานในอดีตเพื่อที่พวกเขาจะได้ช่วยคุณเล่นในแนวทางนั้นได้เทนฮากก็ทำแบบนั้นเช่นกันแต่คุณต้องระวังด้วยเพราะคุณต้องดูลีกด้วยตำแหน่งที่คุณอยู่และตำแหน่งที่คุณจะไปและหากพวกเขาสามารถนำการเล่นในระดับเดียวกันเข้ามาได้มันก็ดีแต่ที่เห็นก็คือตอนนี้นักเตะที่เข้ามาคุณจะเห็นได้ว่าหลายคนกำลังดิ้นรนเพื่อให้เล่นได้ในระดับนั้นเพราะมันไม่ใช่แค่ความสามารถทางเทคนิคเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับร่างกายด้วยคุณต้องมีขาในการวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลาคุณต้องมีความฉลาดคุณต้องมีจิตใจเข้มแข็งด้วยดังนั้นองค์ประกอบต่างๆทั้งหมดจะต้องอยู่ที่นั่นถ้าคุณต้องการแสดงผลงานก้าวไปสู่ระดับหนึ่งและหากคุณมองดูนักเตะที่อยู่ในแต่ในตอนนี้มันก็ยากที่จะหาเจอแม้แต่ในทีมทั้งหมดผู้เล่นที่คุณคิดว่านักเตะคนนี้จะต้องก้าวไปสู่ระดับสูงได้อย่างแน่นอนมันยากจะหาในทีมชุดนี้จริงๆถือว่ามีเหตุผลน่าคิดตามมากนะครับสำหรับความเห็นของยับสตัมป์เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ